สวัสดีครับ ทีเด็ดบอลดังวันนี้จะพาไปพบกับบทวิเคราะห์ศึกฟุตบอลสวีเดนออลสเวนคานระหว่าง AIK โซนาพบกับฮาล์มสตัดราคาต่อรองเปิดมาที่ AIK โซนาต่อเสมอควบครึ่ง AIK เก็บชัยในบ้านติดต่อกันมา สอง เกมนะครับ แต่ก็เอาชนะได้แต่ทีมท้ายตารางอย่างวาลเบิร์กกับคาลมาจึงไม่ถึงกับน่าเกรงขามเท่าที่ควรนะครับ ขณะที่ฮาล์มสตัดก็เล่นนอกบ้านกันอย่างแข็งแกร่ง เมื่อไร้พ่ายติดต่อกันมา สาม นัด โดยหนึ่งในนั้นเนี่ยยกพลทุบเอฟบอกทีมอันดับ สาม มาแล้วนะครับ รวมถึงแชร์แต้มกลับออกมาจากฮัมบาร์บี้ทีมอันดับ สี่ ด้วย แสดงให้เห็นว่าทีมเยือนเนี่ยอยู่ในช่วงมือขึ้นจริงๆนะครับ จึงไม่แปลกที่จะมีคะแนนติดมือจากคู่แข่งที่รั้งอันดับ ห้า อย่าง AIK ดังนั้นวัดภาพรวมกับราคาเสมอควบครึ่งเนี่ยเลือกเชียร์บอลรองมีลุ้นรับทรัพย์มากกว่าครับ สกอร์ที่คาด สองสอง รองฮามสตัดความมั่นใจ แปด เต็ม สิบ ครับ คู่ที่ สอง โกเตนบอกพบนอร์โคปิ้ง ราคาต่อรองเปิดมาที่เสมอ ช่วงหลังโกเตนบอกเล่นในบ้านไม่ดีเท่าไหร่นะครับ หลังสะกดชัยเจอครั้งเดียวในรอบ ห้า เกม และเก็บชัยเหนือทีมท้ายตารางอย่างเมาบี้แบบบุดหวิดเท่านั้น แสดงให้เห็นถึงสภาพจิตใจที่ไม่สู้ดีนะครับ ขณะที่เกมนอกบ้านของนอร์โคปิ้งเนี่ยอาจจะแพ้บ่อย แต่ทว่าก็มีบางนัดนะครับที่ฟาดสามคะแนนกลับออกมา จึงมีลุ้นไม่น้อยนะครับที่จะมองถึงชัยชนะ นอกจากนั้นเนี่ยสถิติที่เคยมาเยือนสังเวียนแห่งนี้ก็ทำได้ดีแทบทุกนัดนะครับเมื่อแพ้ครั้งเดียวตลอดการมาเยือน ห้า เกมที่ผ่านมา ดังนั้นผลงานอาจจะไม่มีใครดีกว่ากันนะครับ แต่ถ้าว่าทีมเยือนได้เรื่องทางบอลค้ำอยู่ ราคาเสมอเนี่ยวางนอร์โคปิ้งไม่เจ็บตัวหรอกครับ ทีเด็ดฟนงวันนี้วางไปเลยนอร์โคปิ้งสกอริคาดนอร์โคปิ้งบุกทุบโกเตนบอก หนึ่งศูนย์ ต่อกันที่คู่ที่ สาม ระหว่างซิริอุสพบกับโอเรโบ ราคาต่อรองเปิดมาที่ซิริอุสต่อครึ่งลูก งานนี้เจ้าบ้านซิริอุสน่าจะเปิดรังกำชัยต่อเนื่องนะครับ หลังเชือดเดเกอร์ฟอร์ดสดๆร้อนๆมา สองศูนย์ ก่อนหน้านั้น แน่นอนว่านี่ทำให้ สอง เกมหลังสุดในบ้านของตัวเองเนี่ยคว้าชัยรวด และซัดรวมกันทั้งสิ้น สี่ ประตูนะครับ แม้ว่าขุมกำลังตัวหลักอย่างยาคอบออสมาร์กแต่ก็ยังไม่เสียหายเท่ากับทีมเยือนโอเรโบนะครับที่ไร้เงาบ๊อบบี้อัลแรงกับโยฮันมาเทลสันสอง key man ที่ติดโทษแบนมาเช่นกัน และน่าจะกระทบกับเกมพอสมควรนะครับ อีกทั้งฟอร์มตลอด หก นัดที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังไม่ชนะใคร แถมยังแพ้ไปถึง ห้า ครั้งนะครับ และโดนทะลวงแนวรับเละเทะไปกว่า สิบสาม ตุง ฉะนั้นเมื่อพิจารณาจาก rate กับภาพรวมของทั้งคู่เนี่ยยังไงก็ต้องต่อสถานเดียวครับ ฟันธงจัดไปซิริอุสไม่พูดเยอะ ทีเด็ดฟนงวันนี้ต่อไปเลยซิริอุสสกอริคาดซิริอุสเปิดบ้านตบโอเลโบ สองหนึ่ง
และถ้าคุณคิดแบบเราก็จัดไป แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่ก็แทงสวนไปเลย และถ้าคุณชอบคลิปทีเด็ดแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้เราด้วย จัดไปเลยจ้าแล้วจะไม่เสียใจอย่างแน่นอน